3 สิ่ง ทำให้คุณ สบายใจ และมีชีวิตชีวา นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ จะ เจอเรื่องราวต่างๆกับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรัก คู่ครอง ครอบครัว เรื่องลูก เรื่องเพื่อน เรื่องที่ทำงาน เรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เจอกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการได้ยินหรือได้เห็นนะครับ ทำให้ตัวเองนั้น กลับมาคิด แล้วทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วทำให้ตัวเองนั้นไม่มีชีวิตชีวา นะครับ จะเกิดความทุกข์นะครับ บางคน ผิด หวัง จิตตกอกหักนะครับตรงนี้ก็ ทำให้ตัวเองนั้น ไม่สบายใจหรือมีความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นความทุกข์เกิดจากความคิดนะครับ ฉะนั้น ถ้าคุณต้องการจะให้ตัวเองสบายใจหรือมีชีวิตชีวานะครับ ผมมี3สิ่ง จะให้คุณอยากได้ไหมถ้าอยากได้ ตามผมมานะครับ เอา เริ่มเลยข้อที่1นะครับ ข้อที่1ความคิด นะครับ เมื่อไหร่คุณคิด แล้ว คุณหมดพลัง แสดงว่าคุณกำลังมา ทางนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วคุณมีพลัง นะครับคุณมีชีวิตชีวานั่นแหละคุณกำลังมาทางนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความคิดนะครับ ต่อไป สิ่งที่สอง ก็คือ สถานการณ์นะครับ คุณต้อง รู้เท่าทันสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับเพราะสถานการณ์เหล่านั้นก็คือ สิ่งที่ทำให้คุณนั้นเกิดการเรียนรู้นะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับตัวคุณแล้วชีวิตคุณก็จะเดินไปข้างหน้าต่อนะครับแต่ถ้าคุณ กลับมาคิดแล้ว คิดแต่ปัญหานะครับคุณจะจมอยู่กับปัญหาของคุณ ดังนั้น คุณต้อง รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการ ได้ยินหรือเห็นนะครับต่อไป3นะครับสิ่งที่3ก็คือคุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของคุณนะครับ อารมณ์ที่ทำร้ายตัวเรา อารมณ์ที่ ทำให้เราไม่รักตัวเราก็คือ อารมณ์ทางด้านลบเช่นอารมณ์โกรธ เกลียดโมโหอิจฉา นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ มีอารมณ์แล้วทำให้พลังหมดไป แสดงว่าเราต้อง รู้ให้เท่าทันกับอารมณ์นะครับ ผมครูอิริคสอนจิต ให้คิดรวยนะครับ ติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ สอน จิตวิญญาณ การใช้ชีวิตและก็การทำธุรกิจออนไลน์ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ